วิทยาศาสตร์ป.5 สัปดาห์นี้เรื่องของแรงลัพธ์ หนูต้องอ่านข้อมูลตรงนี้ก่อนนะ ความหมายของมันเนี่ย ในชีตเนี่ย มันมีข้อมูลอยู่แล้ว แรงลัพธ์เป็นผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยแรงลัพธ์จะเกิดจากแรง2แรงหรือมากกว่า2แรงขึ้นไปเนี่ยมากระทำกับวัตถุ พอมากระทำแล้วมันจะมีขนาดรวมเท่ากับ แรงที่มันกระทำนั้น ทีนี้ ตรงเนี้ย เขาบอกว่าให้เรียนศึกษาสาระการเรียนรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ แรงลัพธ์หมายถึงอะไร ก็คือความหมายจากข้างบนนี้ก็เอามาใส่ในช่องนี้ได้เลย ถูกไหม แรงลัพธ์มีหน่วยเป็นอะไร ถ้าหนูอ่านหนูจะรู้จากข้อมูลตรงเนี้ยมันมีบอกหมดเลย แรงลัพธ์มีหน่วยเป็นอะไรก็เอามาใส่ ทีนี้การหาแรงลัพธ์เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3กรณี ก็คือกรณีแรก แรงลัพธ์ที่ไปในทิศทางเดียวกัน กรณีที่2คือทิศทางที่สวนทางกัน และอันที่3ก็คือกรณีที่มันหักล้างกันหมดเลย อย่างเช่นแบบแรก ที่ไปในทิศทาง เดียวกัน เช่นเรามีกล่องอยู่1กล่อง เราต้องการออกแรงผลักกล่องนี้ไป ให้เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า ด้านขวาหรือ ทางด้านซ้ายเนี่ย เราจะต้องมีการออกแรง ลูกศรในการใช้ในการออกแรงเขาจะใช้เป็นลูกศร ลักษณะหัวชี้ไปทางไหนก็แสดงว่ามันออกแรงไปทางนั้น เช่นแบบนี้แสดงว่าออกแรงไปทางขวา แบบนี้ก็คือออกแรงไปทาง ซ้าย โดยที่บนหัวลูกศรเนี่ยเขาจะมีขนาดของแรงบอกมา เช่น อันนี้เป็นวัตถุ ผลัก หรือดึงวัตถุไปทางหัวลูกศรไปทางไหน อันนี้ก็คือทางขวา มีขนาดของแรงเป็น สมมุติว่าเป็น 4 หน่วยของแรงจะมีหน่วยเป็นนิวตัน เราจะย่อว่าเป็นตัว N ออกแรงไปทางขวา 4 นิวตัน แสดงว่าอันเนี้ย วัตถุเคลื่อน ที่ ไปทางขวา หรือ ถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้คือการออกแรงดึงนะ ถ้าการออกแรงดึง หัวลูกศร จะพุ่งออกมาจากวัตถุ อันนี้คือวัตถุใช่ไหม หัวลูกศรจะพุ่งออกมา ออกแรงดึงไปทางซ้าย 3 นิวตัน เพราะฉะนั้นวัตถุมันก็จะเคลื่อนไปทาง ซ้าย เหมือนกัน อันนี้คือกรณีที่ออกแรงดึง ถ้าออกแรงผลัก หัวลูกศรตรงนี้จะพุ่งเข้าหาวัตถุ แบบนี้ เช่นออกแรงผลักวัตถุไปทางไหนก็ดูที่หัวลูกศรไปทางขวา 3 นิวตัน หรือ ออกแรงผลักวัตถุไปทางซ้าย 4 นิวตัน แบบนี้ ถ้าหัวลูกศร พุ่งออกจากวัตถุเป็นดึง พุ่งเข้าหาวัตถุเป็นผลัก ทีนี้กรณีนี้ที่เป็นทิศทางเดียวกัน เช่นข้อที่ 1 หัวลูกศรเป็นแบบนี้ 4 นิวตัน กับ 2 นิวตัน ดังนั้นข้อ 1 จะต้องเป็นการออกแรงผลักหรือดึง หัวลูกศรพุ่งเข้าไป แสดงว่าข้อที่ 1 จะต้องเป็นการออกแรงดึง กรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน เขาบอกว่า แรงกระทำทางเดียวกัน เท่ากับการรวมแรงคือเอามาบวกกัน แต่ถ้าทำตรงข้ามกันเท่ากับการหักล้างคือเอามาลบกัน ดังนั้นอันนี้คือ ทิศทางเดียวกัน ถ้าหัวลูกศรไปทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกันไปทางขวาทั้งคู่ เราจะต้องเอามารวมกันหรือเอามาบวกกัน ดังนั้นทิศทางเดียวกัน เราจะต้องเอาแรงมาบวกกัน เช่นข้อที่ 1 เขาถามว่าแรงลัพธ์ มีค่า เท่าไหร่ ทิศทางเป็นแบบไหน แรงลัพธ์มีค่าเท่าไหร่ เราบอกว่าถ้าหัวลูกศรไปทางเดียวกันผลักออกแรงผลัก ไปทิศทางเดียวกันคือทางขวา ดังนั้นแรงลัพธ์ต้องเอามาบวกกัน ก็คือเราต้องเอา4บวก2เท่ากับ6 นิวตัน ก็คือคำตอบเลย แล้วถามว่าถ้าเราออกแรงผลักกล่องนี้ไปทางขวา วัตถุจะต้องไปทางไหน ก็จะต้องไปทาง ขวา วิธีการดูว่ามันจะออกไปทางไหน ให้ดูในทิศทางของแรงที่มีค่าเยอะที่สุด อันนี้4กับ2ระหว่าง4กับ2อะไรมากกว่ากัน ก็คือ4ดังนั้น4มีทิศไปทางไหน ทิศไปทางขวา ดังนั้นทิศทางก็คือ ขวา ข้อ2ทำเองนะ ข้อ2มี6กับ1ทิศทางเดียวกัน ก็แค่เอามาบวกกันเฉยๆ ในกรณีที่2ถ้ามันสวนทางกัน ถ้าสวนทางกันเราจะต้องเอาแรงมาลบกัน แล้วทิศทางล่ะ ทิศทางให้ดูที่แรงที่มาก ถ้าแรงมากๆแบบนี้ 4 ไปทางขวาก็คือทิศทางขวา แต่ถ้าแรงมากๆไปทางซ้ายก็คือทิศทางซ้าย เช่นข้อที่ 1 5 นิวตันกับ 2 นิวตัน ทิศทางสวนทางกันถูกไหม 5 นิวตันไปทางขวา 2 นิวตันไปทางซ้าย ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ หนูจะต้องเอาแรงมาลบกัน ดังนั้นแรงลัพธ์ ก็มันจะต้องเท่ากับ เวลาลบเอาตัวมากลบตัวน้อย ก็คือ 5 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 3 นิวตัน แล้วทิศทางล่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าทิศทางไปทางขวา จริงไหม เวลาทิศทางเราต้องดู ตัวแรงลัพธ์ที่เยอะๆ ถูกไหม มี 5 กับ 2 5 ก็เยอะสุด ดังนั้น 5 หัวลูกศรไปทางขวา ดังนั้นทิศทางก็ไปทางขวาตามที่เขาบอก ข้อ 2 ทำเอง ข้อ 3 กรณีที่หักล้างกัน คำว่าหักล้างกันคืออะไร ก็คือออกแรงเท่ากัน ออกแรงทางซ้าย 5 นิวตัน ออกแรงทางขวาก็ 5 นิวตัน ดังนั้นก็เหมือนกับคนที่มีน้ำหนักตัวเท่ากันออกแรงเหมือนกันผลักวัตถุ วัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่ พอเราออกแรงเท่ากัน เหมือนกัน หัวลูกศรสวนทางกัน เราก็เอาแรงมาลบกัน เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์มันก็จะต้องเอา 5 มาลบกับ 5 ก็คือแรงลัพธ์มีค่าเป็น 0 แล้วทิศทางล่ะ ในกรณีที่มันหักล้างกันหมดเลย ซ้ายก็ออกแรง 5 นิวตัน ขวาก็ออกแรง 5 นิวตัน วัตถุเคลื่อนที่ไปไหนได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทิศทางก็คือไม่เคลื่อนที่ แค่นี้เอง อันนี้คือเรื่องแรงลัพธ์ของสัปดาห์ที่3 หนูต้องอ่านเนื้อหาตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ถึงมาใส่ได้